ช่วง Mother and Care Talk
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกันเช่นเคยค่ะในรายการ Mother and Care on Air นะคะ ในช่วง Mother and Care Talk ค่ะ ช่วงเวลาที่จะมีเรื่องราวดีๆ มาสลับปรับเปลี่ยนนะคะ เป็นเรื่องราวที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะต้องมีความรู้ในเรื่องของการเลี้ยงดูลูกค่ะ แล้ววันนี้เช่นเคยค่ะ มีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความฉลาดค่ะ เรื่องของ ไอ คิว นะคะ แล้วที่สำคัญมีอีกตัวหนึ่งนะคะ อี คิว วันนี้เรามาเรียนรู้กันค่ะว่า ไอ คิว และ อี คิว ที่คุณพ่อคุณแม่สามารถจะส่งเสริมให้กับลูกทำได้อย่างไร แขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ แพทย์หญิงสวภาพรจินดารักษ์นะคะ ท่านเป็นกุมารแพทย์สาขาพัฒนาการและพฤติกรรมจากโรงพยาบาล บี เอ็น เอช ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะ พูดถึงเรื่องของความฉลาดแล้วเนี่ย คนเป็นพ่อแม่ก็อยากให้ลูกฉลาด เราได้ยินคำว่า ไอ คิว มันหมายความว่าอย่างไงคะคุณหมอ
ค่ะ ไอ คิว เนี่ยเป็นคำย่อมาจาก Intelligence Quotient ซึ่งคำว่า
ค่ะ
ไอ คิว เนี่ยมีความหมายถึงระบบความฉลาดที่เป็นการวัด
ค่ะ
วัดโดยมีแบบทดสอบในการวัดนะคะ
อืม
เอ่อ เวลาวัดนี่ก็คือจะวัดดูว่าเด็กคนนี้หรือว่าคนคนนี้เนี่ยมีความคิด สามารถคิดวิเคราะห์ข้อมูล จัดเก็บข้อมูลเป็นอย่างไร แก้ปัญหาได้อย่างไร มันจะออกในแนวเชิงของตรรกะนะคะ
ค่ะ มันมีสองตัวที่คู่กันมานะคะคุณหมอ เราพูดถึง ไอ คิว แล้วก็ อี คิว เป็นยังไงคะ อี คิว อีคิวล่ะคะ
อีคิวก็จะเป็น Emotional Quotient ซึ่งเป็นเกี่ยวกับอารมณ์
ค่ะ ค่ะ
คนเราต้องมีสองอย่างคู่กัน
อืม
เพราะว่าถ้าฉลาด ไอ คิว ส่วนใหญ่เราจะนึกถึงการเรียนที่เกี่ยวกับวิชาการ
วิชาการ
เรียนหนังสือเก่งอย่างนี้ก็คือ
เรียนหนังสือ
ไอ คิว ดี
ค่ะ
แต่ อี คิว ก็คือเป็นเรื่องอารมณ์
ค่ะ
ต้องมีอารมณ์ที่ไม่ใช่อารมณ์เย็นตลอดหรือว่าอารมณ์
ดีตลอดเลย
อารมณ์ดีตลอดนะคะ
ยิ้มร่าเริงทั้งวันอย่างนี้ไม่ใช่
<laughs> เป็นเรื่องของการที่เราเนี่ยรู้ว่าอารมณ์เราเป็นอย่างไร
อืม
ตอนนี้เรารู้สึกสบายใจ ตอนนี้เรารู้สึกเสียใจ ตอนนี้เรารู้สึกเครียด
อืม
รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง
ของตัวเอง
ของตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็รู้ไม่พอต้องจัดการด้วย จัดการกับอารมณ์นี้อย่างไร
ค่ะ
ก็คือว่าสามารถที่จะรู้อารมณ์ตัวเอง จัดการกับอารมณ์ตัวเองได้
ค่ะ
แล้วก็รู้ว่าคนที่อยู่ตรงกันข้าม หรือคนที่เราปฏิสัมพันธ์ด้วยเนี่ยมีอารมณ์
อย่างไรอยู่ในตอนนั้น
อย่างไร คนที่มี อี คิว ดีก็จะสามารถจัดการกับปัญหาในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
ซึ่งมันมีความเครียด มีความกดดันเนี่ย เพื่อ ช่วยให้ตัวเองเนี่ยจัดการกับปัญหานั้นได้ รู้ว่าตอนนี้ฉันเครียดอยู่
อืม
ฉันจะจัดการยังไง แก้ปัญหาก่อนนะ
ค่ะ
แล้วคนที่อยู่รอบๆตัวล่ะ เครียดหรือเปล่า จะพูดคุยยังไง หรือจะช่วยยังไง
ค่ะ
หรือจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นอย่างไร
ค่ะ
มันก็เป็นความฉลาดอีกด้านหนึ่ง ซึ่งคนควรจะต้องมีสองอย่าง
ทั้งสองด้าน
คู่กัน
คือประเภทแบบ ไอ คิว ดีและ อี คิว ต่ำนี่ก็ไม่ดี ประเภท อี คิว ดี อย่างเดียว ไอ คิว ไม่ได้เรื่องก็ไม่ได้ มันต้องไปด้วยกัน
ใช่
แล้วทีนี้การที่เราจะมีทั้ง ไอ คิว และ อี คิว เนี่ย เราต้องเร่งสร้างตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าคะคุณหมอ
อ๋อใช่ใช่เพราะว่าเด็กเนี่ยเป็นช่วงที่เรารู้ว่าสมองเด็กเนี่ยพัฒนาได้ได้ค่อนข้างเร็วรวดเร็ว
ค่ะ
เพราะว่าในเรื่องความฉลาดของเด็กมีความสัมพันธ์กับเซลล์ประสาทของสมอง เวลาสมองเนี่ยเขามีเซลล์ประสาทเยอะๆเป็นพันล้านเซลล์
ค่ะ
แต่แต่ละตัวมันติดต่อหรือมันคุยกันเนี่ยนะคะ มันจะต้องเชื่อมโยงกัน จุดเชื่อมต่อเนี่ยมีความหมายถึงความฉลาด หมายความว่าเวลาที่เราเด็กคนหนึ่งมองเห็นสิ่งของตรงหน้าเป็นของเล่น
ค่ะ
เซลล์ประสาทส่วนการมองเห็นทำงาน อาจจะส่งไปข้อมูลยังส่วนที่เกี่ยวกับความจำของชิ้นนี้ฉันเคยเห็นไหม
ค่ะ
ถ้าอยากได้ก็ส่งข้อมูลไปยังเซลล์ที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการเคลื่อนไหวของมือ
ค่ะ
การส่งต่อกันไปเรื่อยๆเนี่ย หรือการส่งเยอะๆ รับข้อมูลเยอะๆ ประสบการณ์เยอะๆ จุดเชื่อมต่อเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย ก็คือเป็นเด็กที่ฉลาด ดังนั้นถ้ามีเรื่องประสบการณ์ที่ดีเหมาะสมต่อวัยเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยให้จุดเชื่อมต่อนี้เป็นปริมาณมาก ก็ช่วยให้เด็กมีความฉลาดได้
อืม ค่ะ นั่นก็จะกลับมาว่าพ่อแม่ต้องเริ่มเมื่อไหร่คะที่จะส่งเสริมในเรื่องนี้ค่ะ
ก็เริ่มตั้งแต่ตอนตั้งครรภ์
ตั้งแต่ในครรภ์เลยค่ะ
ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี แล้วก็สบายใจ แล้วก็พูดคุยกับลูกในท้อง พักผ่อนให้พอ พยายามอย่าเครียด
ค่ะ
แล้วเมื่อสมมุติว่าเราคลอดลูกออกมาแล้ว ถ้าเกิดช่วงปีแรกเด็กกำลังเรียนรู้เรื่องของความอบอุ่น เป็นช่วงที่เด็กร้องไห้ เพราะไม่รู้จะบอกอะไรยังไง
อา
เราคนที่เป็นแม่
เขายังพูดไม่ได้ก็เป็นวิธีการสื่อสารที่จะบอกแม่ว่าหนูอยากให้แม่กอดก็จะร้องไห้อย่างเดียว
ใช่ ใช่
อืมค่ะ
ก็เป็นช่วงที่ทางการแพทย์ เอ่อ เราเรียกว่าเป็นการพัฒนาการในเรื่องความ ความ อ่า trust หรือความมั่นใจกับคนที่เขาเลี้ยง
ค่ะ อืม
เราอ่านสัญญาณลูกให้ได้ว่าร้องแบบนี้คืออะไร
ค่ะ
ร้องแบบนี้คืออุ้ม
อา แบบนี้คือหิว
ร้อง แบบ อ่า แบบนี้คือเบื่อแล้ว
แบบนี้แชร์ อาค่ะ
ตอบสนองให้ตรง เพราะฉะนั้นแนะนำว่าเราควรจะต้องพยายามตอบสนองลูก ไม่ ไม่แนะนำว่าจะต้องปล่อยให้ลูกร้อง ฝึกให้เขาร้องอย่างนั้นนะคะ
อา
เพราะว่าช่วงปีแรกเป็นช่วงที่เขาพัฒนาการเชื่อใจเรา
ค่ะ
แต่หลังจากปีหนึ่งไปแล้วเนี่ย เราก็จะมาเน้นเรื่องของการเดิน วิ่ง
อา
แล้วก็เรื่องของการใช้มือ
ค่ะ
เรื่องของการใช้ภาษา ช่วงนี้ก็พ่อแม่ก็สามารถหากิจกรรมอะไรก็ได้ ที่ช่วยเรื่องวิ่ง ช่วยเรื่องการใช้มือของเล่น
ค่ะ
แล้วก็พูดคุยกับเขา นิทาน หรือว่าของเล่นอะไรก็แล้วแต่ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเราคนที่เลี้ยงจะต้อง อยู่ร่วมเล่น
ค่ะ
ไม่ไม่แนะนำว่าซื้ออุปกรณ์มาหรือซื้อของเล่นมาแล้ว คาดหวังว่าจะช่วยให้ลูกได้พัฒนาโดยที่เราไม่ได้ร่วมเล่นด้วย
อืม คือประเภทแบบว่าของเล่นพัฒนาสมองลูกนะคะ แล้วก็ไปซื้อมาในราคาแพง แต่ว่าเราเอามาแล้วก็ปล่อยให้ลูกเล่นอย่างเดียว แล้วเราก็คิดว่าให้ฉลาดอย่างนั้นไม่ใช่ละ
อ่าไม่ใช่ จริงๆแล้วมันก็ไม่ถึงขนาดไม่ใช่ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเด็กเนี่ยได้ลองดูยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
สมมติว่าเราซื้อของเล่นที่ใส่ช่อง
อา ค่ะ
วงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม ถ้าเด็กได้ลองดูใส่วงกลมช่องไหนนะ ใส่สี่เหลี่ยมช่องไหนนะ นั่นก็เป็นการเปิดโอกาสให้เขาเรียนรู้แก้ปัญหาด้วยตัวเอง
ค่ะ
แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าเมื่อเขาติดกับปัญหานั้นล่ะ ถ้าเกิดว่าคนที่ร่วมเล่นด้วยเนี่ยอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็จะช่วยให้เขารู้ว่า อ่ามันค่อยๆลงตรงนี้นะ ตรงนี้ไม่ได้ไม่เป็นไร
อา
เพราะหลายครั้งเราจะพบว่าเวลาเด็กที่ติดกับปัญหาทำไม่ได้แล้วเด็กจะหงุดหงิด
หงุดหงิด
เพราะเราอย่าลืมเราต้องคู่กับ อี คิว
ค่ะ
เราพยายามช่วยให้เขาเรียนรู้การเล่นของเล่น ถ้าเราปล่อยให้เขาลองดูแล้วเขาหงุดหงิด นั่นก็คือเขาไม่ได้เรียนรู้ว่าอารมณ์ตัวเอง
เขาจะแก้ปัญหายังไง
แก้ปัญหาอย่างไร เราก็เลิกเลยดีกว่าไม่เล่นละ
อา
ไปเล่นอย่างอื่น ไปเล่นอย่างอื่น ก็ไม่
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะพิชิตปัญหานั้นได้ แม้คนที่ร่วมเล่นด้วย ก็เป็นทั้งตัวช่วยว่า
ค่ะ
มันเล่นอย่างไร เป็นทั้งคนที่บอกเขาทางอ้อมว่าปัญหามันแก้ไขได้
ค่ะ
เป็นทั้งคนที่ช่วยทำให้เขามีความมุมานะพยายามทำ
ค่ะ
งั้นในช่วงที่คนเข้าไปเล่นด้วยเนี่ย คุณพ่อหรือคุณแม่เนี่ย เวลาชวนลูกเล่นของเล่นก็เลยต้องมีบรรยากาศ
อืม
ที่น่าสนใจและดึงดูดให้เขาอยากจะทำให้มันสำเร็จ
อยากจะเล่น
ไม่เน้นสอนเยอะนะ
ค่ะ
สอนเยอะแบบ อันนี้ไม่ใช่สิ ต้องใส่ช่องนี้สิอันนี้ไม่ถูกสิ
อา
อันนี้ไม่ได้สิ ด้วยบรรยากาศที่มันดูตึงเครียด ไม่น่าสนใจ ก็อาจจะทำให้เด็กไม่อยาก ไม่อยากจะทำต่อ ไม่อยากจะแก้ปัญหานั้น
ทีนี้เราพูดถึงเรื่องของการเลี้ยงดูไปแล้วนะคะ ทีนี้อยากถามคุณหมอว่าแล้วมันเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมหรือเปล่านะคะ
ก็เกี่ยวนะคะ <laughs> เพราะว่าเรื่องของความ
เคยได้ยินบ่อยๆค่ะคุณหมอ ที่บอกว่าพ่อเป็นหมอแม่เป็นหมอออกมาลูกก็ต้องเป็นหมอเพราะว่าลูกก็ฉลาดเหมือนพ่อแม่ อย่างนี้คนไม่ฉลาดนี่ท่าทางเกิดมานี่ลูกก็ไม่มีวันฉลาดเลยหรือเปล่าคะ
โอ้มันก็ไม่ขนาดนั้น แต่ว่ามันก็มีปัจจัย
ค่ะ อืม
ปัจจัยที่หนึ่งพันธุกรรม
ค่ะ
ก็ถ้ามีพื้นฐานพันธุกรรมที่ดีก็สบายใจได้แต่อย่างไรก็ตามถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
สบายใจ
เราก็เห็นว่ามีคนเก่งเยอะแยะเลยที่ไม่ได้มีพื้นฐานอย่างนั้น
ค่ะ
ก็เป็นเพราะว่าเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องของอาหาร
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ย โดยทั่วไปธรรมชาติของพ่อแม่เนี่ย เราก็พยายามจะให้อาหารเขาได้อย่างเต็มที่อยู่แล้ว อาหารห้าหมู่
ค่ะ
อะไรที่เราทราบดีนะคะ แต่เรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยสำคัญที่บางทีเราไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ให้เนี่ยมันใช่ช่วยลูกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเวลาที่พ่อแม่ให้กับลูกมีค่ามาก
อืม
บางครั้งเนี่ย เราเราเห็นว่าการฝากเลี้ยงหรือว่าพ่อแม่ที่ทำงานเยอะ แล้วฝากลูกเลี้ยงกับพี่เลี้ยงเนี่ยนะคะ อันนี้เราต้องพิจารณาแล้วว่าสิ่งแวดสิ่งแวดล้อมนี้เหมาะไหมในช่วงที่เขากำลังจะพัฒนา
อื ม ค่ะ
จุดเชื่อมต่อเขากำลังพัฒนาเยอะเลยนะ แต่ละวันที่ผ่านไปเนี่ยใครจะพูดคุยกับเขา แต่สมมติว่าเราทำอะไรไม่ได้ เราทำงานเยอะ โอเคไม่เป็นไรกลับมาบ้าน ต้องเป็นเวลาที่มีคุณภาพกับลูก
ที่คุณภาพ
ใช้เวลากับลูก คุยกับลูก เอ่อ เล่นกับลูก ใส่ใจและสนใจเขานะคะ สมมติเรามีลูกหลายคน เราจะรู้เลยว่าลูกแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ไอ คิว ที่เราเห็นในเรื่องของวิชาการเนี่ยมันวัดแต่เรื่องเกี่ยวกับความคิด ตรรกะเหตุผล วิเคราะห์แก้ปัญหา แต่เราไม่ได้ลงเรื่องของคนที่เก่งดนตรีล่ะ มีมนุษยสัมพันธ์เก่งล่ะ นักการทูตทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
มันเป็นความฉลาดอีกหลายๆด้านที่ไม่ได้วัดกันด้วยคะแนนของ ไอ คิว หมอเชื่ออย่างมากนะคะว่าเด็กแต่ละคนมีความฉลาดติดตัวมาแต่กำเนิดในแต่ละคน แต่เป็นสิ่งที่พ่อแม่ต้องสังเกต คำว่าสังเกตเนี่ยเป็นคำที่ต้องใช้เวลาและอดทนนะ นี่เราก็จะได้เรื่องของ
ค่ะ
ไอ คิว เรื่องของความฉลาดหลายๆด้าน
ค่ะ
เราก็อย่าลืมเรื่องการเลี้ยงดูที่เราพูดถึงว่ามันเป็นเรื่องของ อี คิว
ค่ะ
เด็กคนหนึ่งจะรู้ว่าตัวเองมีอารมณ์อะไร แล้วก็จะพยายามจัดการอารมณ์ตัวเองได้เนี่ย เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่อันนี้น่าสนใจ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็จะเห็นเด็กตัวเล็กๆร้องไห้ดิ้นได้
อา ไม่ได้ของเล่นตามที่ปรารถนาก็ลงไปนอนดิ้น
อืม สองขวบหรือขวบครึ่ง หมอก็เคยเห็นขวบครึ่ง
ค่ะ
สองขวบ ต้องทำอะไรไหม หรือว่าอันนั้นยังเล็กอยู่ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็โตขึ้นหายเอง อันนี้
อืม
อยากจะบอกว่าเราต้องทำนะคะ
ค่ะ
คือมันเป็นช่วงแรกเลยแหละ ที่จะช่วยให้เขาเรียนรู้เรื่องของอารมณ์ เพราะเป็นตัวของตัวเองเขาก็เลยอยากได้
ค่ะ
พอไม่ได้เขาก็เลยรู้สึกขัดใจ
อืม
เรารู้ว่าเป็นพัฒนาการปกติตามวัย แต่การเป็นพัฒนาการปกติตามวัยไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องทำอะไร
ไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม รู้เพื่อเข้าใจว่าอ๋อ เดี๋ยวเราจะต้องเจอแบบนี้นะ
อ้อ
เราจะได้พัฒนาฝีมือตัวเองว่าจะจัดการยังไง
ว่าจะจัดการยังไง
หาความรู้ นั้นสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือว่าถ้าสิ่งที่จะทำสำหรับเด็กร้องดิ้น ไม่ว่าจะขวบครึ่ง สองขวบ สามขวบ สี่ขวบนะคะ ถ้ายังเล็กๆ ขวบ ขวบครึ่ง หรือยังไม่สองขวบเนี่ย สามารถใช้วิธีเบี่ยงเบนได้ เบี่ยงเบนไปทำกิจกรรมอื่นเพื่อให้เขาลืมเรื่องเมื่อสักครู่ ถ้าเป็นการเบี่ยงเบนในลักษณะเล่นกับพ่อหรือเล่นกับแม่เนี่ย หมอคิดว่าโอเค แต่ถ้าเบี่ยงเบนโดยเอา
ค่ะ
เอาขนมไหม เอาทอฟฟี่ไหมอย่างเงี้ย หมอคิดว่ามันไม่น่า มันไม่น่าใช่เบี่ยงเบน มันเหมือนเป็นการให้
ให้ของล่อ
ให้ของ อืม
นะคะ
<laughs> เดี๋ยวเด็กจะไปผูกกันว่าร้องไห้แล้วได้ขนม
เราได้ขนมทุกที เพราะฉะนั้นร้องทุกทีถ้าอยากจะกินขนม
อืม อืมแต่ว่าถ้าเกิดสมมติโตขึ้น
ค่ะ
สองปี สามปี เริ่มคุยรู้เรื่อง เราก็จะใช้วิธีเพิกเฉย โดยพยายามคุยกับเขาว่า
ค่ะ
เราจะคุยกันตอนเงียบนะลูก
อืม
แล้วก็เพิกเฉยเขาจนเขาเงียบเราถึงจะมาคุยกับเขา
ค่ะ
ว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น หนูเงียบแล้วตอนนี้หนูดีนะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ เมื่อกี้หนูร้องไห้เพราะหนูอยากได้ของอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้เพราะหนูได้ไปแล้ว อันนี้มันซื้อไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ก็จะมาคุยหลังจากเขาเงียบ นี่เป็นตัวอย่างของการที่ฝึกเด็กที่เหมือนคุยไม่รู้เรื่องนะคะ แต่ทำให้เขารู้จักคุมอารมณ์โดยตัวเขาเอง
อืม ค่ะ
เพราะเราเพิกเฉยเขาให้เขาร้องไห้ ดูเหมือนเราใจร้ายเนาะ ไม่ ไม่ช่วยลูกเราไม่อุ้มลูกเราเลย แต่ว่าการที่เขาได้ร้องไห้ในช่วงนั้นเนี่ยนะคะ แล้วเราไม่ได้สนใจเขาหรือเราเพิกเฉยเขาเนี่ย มัน มันทำให้เขาหลังจากร้องไปสักพักเด็กจะหยุดเพราะว่าเด็กเหนื่อย
เขาจะเรียนรู้ว่าถึงร้องไปก็ไม่เกิดประโยชน์
ใช่ เพราะเนื่องจากเขาฟังประโยคอะไรเยอะๆแยะๆ ไม่เข้าใจและไม่สนใจจะฟังด้วยตอนนั้น
ไม่เข้าใจ ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างนี้มีข้อควรระวังไหมคะว่าถ้าปฏิบัติตัวแบบนี้แล้วเนี่ยจะทำให้ ไอ คิว หรือว่า อี คิว เนี่ยไม่ดีกันคะคุณหมอ
ถ้าแบ่งเป็นด้านของ ไอ คิว ก็คือว่า
ค่ะ
สนับสนุนลูกไม่ว่าจะวิชาการต่างๆ ศิลปะดนตรีกีฬา ไม่จำเป็นจะต้องทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
เราสามารถให้ในลักษณะบ้านเรารูปแบบของบ้านเราเป็นแบบไหน เพราะว่าเราต้องไปสมดุลกับ อี คิว
ค่ะ
ถ้าเราพยายามเก็บเงินมากเลยเพื่อที่จะส่งเรียนนั่นนี่นี่นั่นเนี่ย
ลูกไปเรียนนู่น ให้รู้ลูกรู้เจ็ดภาษาเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันจะทำให้เราเครียด ผู้ปกครองมักบอกว่าเครียดไม่เป็นไรขอให้ลูกไม่เครียด แต่จริงๆแล้วมันมีผลต่อการเลี้ยงลูก
ค่ะ
เวลาเราเครียดเราไม่สามารถที่จะเลี้ยงลูกได้อย่าง ได้อย่างอ่อนโยนอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมดุลให้ได้ระหว่าง ไอ คิว กับ อี คิว ถึงแม้ว่าเราจะให้เขาได้ในระดับใดระดับหนึ่งเนี่ยนะคะ หมอเชื่ออย่างมากเลยว่าถ้าเราเลี้ยงลูกด้วยความอ่อนโยนเข้าใจเขาไม่ใช้อารมณ์เนี่ย ตัว อี คิว เนี่ยไปโลดเลยค่ะ ทำวิชาชีพอะไรก็ได้
ก็ได้
เพราะฉะนั้นสมดุลให้ได้
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมยังไม่จบเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะนะคุณแม่ท่านหนึ่งที่ผ่านประสบการณ์มาจะมาเล่าให้เราฟังค่ะ ว่ามีวิธีการปฏิบัติตัวอย่างไร แล้วกระตุ้นพัฒนาการลูกอย่างไรนะคะ ตอนนี้ไปพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ